สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เป็นการดูดวงชะตาแบบดาวจรนะคะของชาวราศีสิงห์ค่ะระหว่างวันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะโดยดิฉันจะดูตลอดทั้งเดือนเลยนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะฉะนั้นการดูของดิฉันค่ะจะดูตั้งแต่ไพ่ยิปซีและพลังตัวเลขพญานาคราชนะคะวันนี้ที่เพื่อนๆเข้ามาดูค่ะพลังไพ่นะคะถ้าเป็นด้านดีๆเพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับไปใช้กับชีวิตได้ค่ะจุดไหนเป็นจุดแข็งจุดดีค่ะส่วนไหนนะคะส่วนไหนที่เป็นพลังงานออกมาไม่ดีนะคะอย่างเช่นการทำนายไพ่หรือตัวเลขค่ะสิ่งนี้ต้องใช้วิจารณญาณค่ะให้รับเฉพาะด้านที่ดีๆเท่านั้นนะคะเพราะนะในเรื่องของอารมณ์เราค่ะนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากมีผลการวิจัยในยุควิทยาศาสตร์สมัยใหม่ค่ะ นะคะเรื่องอารมณ์เรามันคือสิ่งที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตค่ะนะคะก่อนที่เราจะไปดูโหราศาสตร์นะคะการดูของดิฉันเป็นเพียงเกณฑ์โดยทั่วไปไม่ได้เจาะดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะอ่ะเรามาเริ่มดูตั้งแต่ไพ่ยิปซีก่อนนะคะดิฉันก็เตรียมไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งมีทั้งหมด เจ็ดใบนะคะจะเป็นการดูแบบจรเจ็ดใบจะเริ่มดูจากตัวตนของเพื่อนก่อนนะคะตัวตนออกมาเป็นไพ่ใบนี้ The Star ขึ้นเลยฉะนั้นหมายความว่าเพื่อนๆมักจะเป็นคนที่มีนะคะมีมุมมองความคิดสร้างสรรค์และเป็นคนที่นะคะมีหลักมีการค่ะนะคะไพ่ใบนี้ The Star มักจะมีเป้าหมายหรือมีสิ่งที่นะคะต้องการในอนาคตนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงตัวตนข้างในของเพื่อนๆค่ะมักจะมีมุมมองมองไปข้างหน้ามองอนาคตนั่นเองและมักจะเป็นคนที่นะคะโดดเด่นเป็นผู้นำคนหรือนะคะมักจะมีบุคลิกผู้นำในตัวเองค่ะเพราะ The Star หมายถึงการเป็นผู้นำนั่นเองรวมถึงจะเป็นคนที่ขยันอดทนต่อสู้ค่ะอดทนทุกสถานการณ์นะคะและไพ่ยังบ่งบอกถึงความเฉลียวฉลาดในตัวของ ของนะคะของ อ่าชาวราศีสิงห์นะคะฉะนั้นหมายถึงตัวตนคุณภาวะอารมณ์ของคุณช่วงนี้ค่ะจะมีความคิดสร้างสรรค์นะคะและก็มองไปข้างหน้าความเติบโตค่ะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะต้องการที่จะนะคะประสบความสำเร็จในแบบฉบับของเรานั่นเองไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงสิ่งที่คุณคาดหวังหรือแผนการในอนาคตของคุณที่คุณลงมือทำอย่างต่อเนื่องกำลังจะได้รับผลนะผลดีหรือกำลังจะได้รับข่าวดีเกิดขึ้น The Star เกิดในตำแหน่งตัวตนคือข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นมาดูข่าวดีแรกกันก่อนเลยค่ะ ข่าวดีแรกเกี่ยวกับการเงินตำแหน่งการเงินค่ะคุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะเตรียมไปเฉลิมฉลองได้เลยค่ะ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของการเงินโดดเด่นมาก คุณมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นกับชะตาชีวิตเลย เตรียมเลี้ยงฉลองรับโชคก้อนใหญ่ได้เลยนะคะ ฉะนั้นการเงินของคุณค่ะจะมาจากสิ่งที่คุณเหนื่อยน้ำพักน้ำน้ำแรงของคุณค่ะ ใครทำธุรกิจการค้าการขายก็มีเกณฑ์ที่จะนะทำกำไรเป็นกอบเป็นกำได้เงินก้อนใหญ่ ใครเป็นนักลงทุนจังหวะนี้ลงทุนดีไหม ลงทุนหาข้อมูลความรู้ลงทุนแล้วรวยค่ะ สำหรับใครเป็นนักลงทุน ใครเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ทำเงินได้ในช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงของการกอบโกย เพราะเงินนะคะกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณแล้วเป็นจังหวะดีเลยนะคะ นี่ก็คือเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภด้วยนะคะอ่ามาดูในส่วนของมิตรสหายเพื่อนฝูงเป็นยังไง มิตรสหายเพื่อนฝูงนำพาโชคลาภการอ่าการเงินมาให้กับคุณด้วยความสำเร็จ ฉะนั้นใครทำงานธุรกิจการค้าการขายมีนะคะ มีทีมงานทีมงานช่วยเหลือคุณนะคะ ทำงานสามัคคีและทำให้งานองค์กรของคุณประสบความสำเร็จใครเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือทำธุรกิจการค้าการขายจะได้รับการช่วยเหลือจากนะคะ บริวารนะคะ มิตรสหายรวมถึงนะคะอ่า บุคคลที่ทำงานร่วมกับคุณ รวมถึงหากคุณไปเจรจาต่อรองการงานการค้าก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของนะคะ บุตรบริวาร บุตรบริวารเป็นยังไงเกื้อหนุนคุณค่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากบริวารรวมถึงบุตรของคุณค่ะ ทำให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จหรือทำให้นะคะ คุณเองเนี่ยไปเจรจาต่อรองอะไรเนี่ยบริวารก็จะช่วยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณได้ดีนะคะ ฉะนั้นเรื่องตำแหน่งนะไพ่ใบนี้ตำแหน่งของบริวารและบุตรนั่นเองก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณสำเร็จหรือได้รับทรัพย์ ทรัพย์หรือความสำเร็จจากบุตรบริวารของคุณค่ะ มาดูในส่วนของความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ใครโสดอยู่ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่สูงวัยหรืออาจจะได้อยู่เทิร์นหรือกลับไปนะคะ ไปมีรักนะคะ กับคนเดิมๆหรือคนที่เคยเลิกกันไปแล้วก็อาจจะหวนกลับมาหาคุณได้สำหรับใครที่นะยังโสดอยู่สำหรับใครที่มีแฟนแล้วนะคะ เป็นยังไงความรักคุณดีอยู่ค่ะ คนรักยังรักคุณดีอยู่มีเกณฑ์ที่อาจจะได้คุยการหารือกันกับนะในเรื่องของอนาคตหรืออาจจะถึงขั้นแต่งงานกันได้นะคะสำหรับใครที่ อ่ามีมีแฟนอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่แต่งงานไปแล้วเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้ค่ะคนที่แต่งงานไปแล้วมักจะคิดถึงเรื่องวันวานเรื่องเก่าๆที่นะคะคุณและเขาเคยทำร่วมกันนะคะ และความรักเป็นยังไงก็มักจะจดสดชื่นนะคะ รักกันดีค่ะนะคะ ความรักนะช่วงนี้จะมีความรักห่วงใยกันเป็นเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ มาดูในส่วนของการงานเป็นยังไงการงานขึ้นไพ่ใบนี้หมายถึงความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆของคุณค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ลงทุนลงลงแรงหรือทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ และลูกน้องบริวารเป็นยังไงปกครองดีเชื่อฟังดีค่ะนะทีมงานของคุณโดดเด่นทำทำงานนะคะในองค์กรของคุณค่ะ พากันสำเร็จสำหรับใครที่เป็นนักธุรกิจการค้าการขายก็จะประสบความสำเร็จนะคะ บริวารหรือลูกน้องของคุณทีมงานคุณจะช่วยเกื้อหนุนให้งานคุณประสบความสำเร็จง่ายนะคะสำหรับใครที่เป็นนะคะอ่าเป็นลูกจ้างเป็นยังไงเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูคุณจะมีภาวะเป็นผู้นำเป็นพิเศษเจ้านายก็อาจจะมอบงานใหม่ๆให้กับคุณค่ะนะคะเห็นถึงความฉลาดของคุณเห็นถึงความขยันของคุณนะคะและใครเป็นลูกจ้างหรือเป็นข้าราชการมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะอ่านอกจากนี้ใครว่างงานก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการงานเกิดขึ้นมาดูปิดท้ายไพ่ปิดท้ายบ่งบอกถึง โชคลาภทางการเงินโดดเด่นมากคุณมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะคะและความสำเร็จนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งที่คุณรอคอยก็มีเกณฑ์นะคะขยายกิจการหรือนะคะอ่าเดินทางและประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาภจากทางไกลด้วยนะคะนี่ก็คือในส่วนของไพ่ยิปซีค่ะนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของนะ ตัวเลขกันบ้างนะมีดาวอะไรที่โดดเด่นมีดาวสามดาวค่ะนะคะมีดาวสามดาวที่โดดเด่นนะคะดาวพระศุกร์ค่ะดาวพระศุกร์ตกราชาโชคนะคะและก็ มีดาวพระอังคารมหาจักรเดินหน้าด้วย และดาวพระพุธราชาโชคส่งผลด้านดีด้านบวกหมดเลยนะคะมาดูนะคะดาวพระศุกร์ค่ะจะมีเดินถอยหลังในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะถอยหลังไปที่กรกฎค่ะซึ่งส่งผลอะไรนะส่งบ้านด้านดีให้กับคุณค่ะความเฮงค่ะนะความเฮงเพราะดาวพระศุกร์คือการเงินอยู่แล้วนะคะฉะนั้นหมายความว่านะคุณขยายขยันและรวยค่ะปั้งค่ะฉะนั้นช่วงทั้งเดือนเลยโอ้โหมหาเฮงสำหรับชาวราศีสิงห์เลยช่วงนี้สิ่งที่คุณเหนื่อยมานะ ใครมีปัญหาการเงินค่ะเดือนนี้จะคลี่คลายการเงินจะเข้ามาไหลมาง่ายขึ้นค่ะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้บ้านและอยากได้รถก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีได้รับบ้านได้รับรถค่ะ ใครอยากซื้อบ้านนะคะโอ้อยากจะได้บ้านเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ข่าวดีนะคะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินนั่นเองนะคะงานเลิศเลยช่วงนี้ค่ะงานเนี่ยโหใครเป็นเจ้าของกิจการงานคุณก็มีเกณฑ์ขยายไปถึงระดับต่างประเทศนะทางไกลด้วยงานของคุณนะคะใครทำธุรกิจการค้าการขายนอกจากนี้ค่ะนะราชาโชคส่งผลอะไรบ้างนะชื่อเสียงเกียรติยศค่ะนะคะและการเดินทางนะเงินก้อนค่ะเพราะดาวพระนะคะดาวพระอังคารหมายถึงการเดินทางนะคะและความขยันขยันแล้วรวยนั่นเองนะคะมีดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์คือการเงินอยู่แล้วค่ะความเฉลียวฉลาดการหัวสมัยใหม่ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆค่ะนำพาให้คุณได้รับโชคลาภโดยเฉพาะหากคุณทำธุรกิจก็จะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นกว่าปกติใครทำงานประจำก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับลาภลอยเกิดขึ้นเรามาดูสามเรื่องหลักๆสามเรื่องหลักๆนะคะดิฉันจะดูจากการงานก่อนเลยการงานค่ะมีความก้าวหน้าขยายกิจการใครทำธุรกิจก็มีเกณฑ์ที่จะขยายกิจการออกไปยังต่างประเทศหรือทางไกลค่ะหรือได้เจรจาหรือเจอลูกค้าใหม่ๆทางไกล หรือต่างประเทศได้นะคะสำหรับใครที่เป็นนักธุรกิจสำหรับใครที่นะคะเป็นนักลงทุนช่วงนี้จังหวะดีไหมจังหวะเฮงรวยเลยนะคะช่วงนี้ใครเป็นนักลงทุนเมื่อเดือนที่แล้วคุณทำกำไรไม่ได้หรือเงียบเหงาเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนเก็บผลประโยชน์ของคุณเพราะเดือนนี้คุณจะลงทุนแล้วทำกำไรได้เพราะโดดเด่นเรื่องการเงินมากนะคะอ่าเพราะมันมีดาวพระศุกร์นั่นเองมันเดินตกนะคะมันเดินเป็น เป็นราชาโชคส่งผลด้านบวกกับชาวราศีสิงห์ค่ะนอกจากนี้ค่ะเรามาดูนะคะในส่วนของการงานนอกใครที่ว่างงานมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการงานเกิดขึ้นใครอยากจะเปลี่ยนงานช่วงนี้ดีไหมเปลี่ยนได้เลยค่ะเพราะงานที่คุณได้ก็จะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะเพราะดาวนะจังหวะชีวิตคุณค่ะนะมันมีการเดินนั่นเองหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆและเปลี่ยนแล้วดีนะคะเรามาดูในส่วนของการเงินค่ะ การเงินนะคะเนื่องจากมันมีดาวที่เป็นมงคลถึงสามดาวนะคะนะคะมีดาวพระศุกร์ดาวอังคารดาวพุธการเงินคุณจะมาจากการพูดการสื่อสารการอ่าการสื่อสารหรือเทคโนโลยีออนไลน์นะคะดิจิตอลมือถือได้หมดเลยฉะนั้นหากคุณทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารคุณก็จะรวยไวกว่าปกตินะคะฉะนั้นจุดเด่นค่ะเราทำงานให้ถูกกับดวงดาวของเรามันก็จะรวยไวปังใครทำธุรกิจลองศึกษาในเรื่องของเทคโนโลยีออนไลน์ค่ะจะช่วยให้คุณทำเงินก้อนใหญ่ได้มากขึ้นหรือเปลี่ยนชีวิตไปเลยใครเป็นลูกจ้างลองศึกษาเรียนรู้การทำงานออนไลน์ค่ะมันอาจจะทำให้คุณเป็นเจ้าของกิจการไม่กลับไปเป็นลูกจ้างอีกเลยนะคะนี่ก็คือสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะเพราะดาว ดาวมหาโชคถึงสามดาวเลยส่งผลด้านเฮงปังให้กับคุณในเดือนนี้ใช่ไหมฉะนั้นดวงชะตาในเดือนนี้ค่ะโดดเด่นมากนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะนะคะมาดูนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของโชคลาภบ้างโชคลาภเป็นยังไงบุญหล่นทับค่ะนะคะโชคลาภบุญหล่นทับเฮงปังนะคะมีเกณฑ์ได้รับลาภลอยเกิดขึ้นด้วยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรนั่นเองมีดาวพระเกตุเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยนะคะและนะคะสถิตอยู่ใน อ่า สถิตอยู่ในราศีกรกฎและมีดาวพระศุกร์คู่ด้วยบวกกันแล้วเฮงรวยค่ะนะบวกกันแล้วเฮงรวยเฉลียวฉลาดบวกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะฉะนั้นนะคะดาวพวกนี้ค่ะส่งผลละด้านลาภลอยให้กับคุณโชคลาภก้อนใหญ่ให้กับคุณด้วยนั่นเองนะคะนี่ก็คือในเรื่องของโชคลาภนะคะมาดูในส่วนของการ ความรักบ้างค่ะในส่วนของความรักดาว นะคะในเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างนะคะในส่วนของความรักค่ะโดดเด่นมากเลยในเรื่องของความรักนะคะนั่นก็คือใครโสดอยู่คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเพราะดาวจันทร์ค่ะมันเดินค่ะส่งผลด้านมหาเสน่ห์ส่งผลด้าน คนอุปถัมภ์คนรักนั่นเอง ฉะนั้นใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะมีหนุ่มๆหรือนะสาวๆแล้วแต่ว่าคุณเป็นหนุ่มหรือสาวนะคะ ก็จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษมีคนเข้ามาชอบคุณค่อนข้างเยอะช่วงนี้มหาเสน่ห์คนที่มีความรักแล้วก็ต้องระวังนะคะเพราะคุณจะมีเสน่ห์ก็อาจจะทำให้แฟนคุณหึงหวงได้สำหรับใครที่มีแฟนแล้วสำหรับคนที่แต่งงานก็เช่นเดียวกันช่วงนี้สามีคุณภรรยาคุณจะรักคุณเป็นพิเศษเพราะความมีเสน่ห์ของคุณนั่นเองนะคะนี่ก็คือในเรื่องของความรักค่ะความรักโดดเด่นเรื่องมหาเสน่ห์นั่นเองนะคะค่อนข้างดีมากค่ะโดดเด่นเรื่องความรักโดดเด่นเรื่องเรื่องการเงินค่ะในเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะอ่ะภาพรวมเป็นยังไงภาพรวมสรุปแล้วนะคะดาวนะดาวด้านเฮงด้านดีนะคะถึงสามดาวเป็นราชาโชคสองดาวมหาจักรหนึ่งดาวส่งผลอิทธิพลเรื่องการเงินด้วยนะคะเพราะมีดาวพระศุกร์อยู่การสื่อสารและนะการเดินทางด้วยนะคะฉะนั้นคุณขยันและคุณรวยสิ่งที่คุณทำมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนนี้ค่ะจะส่งผลบวกกับคุณก็คือจะทำให้คุณค่ะที่เหนื่อยมาแล้วได้รับโชคก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ส่วนข้อที่ต้องระวังอีกหนึ่งอย่างก็คืออารมณ์ร้อนฉุนเฉียวตรงนี้ต้องระวังเพราะมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์นั่นเองนะคะคุณมักจะเป็นผู้นำคนค่ะนะคะด้วยสิ่งของคุณผู้นำเฉลียวฉลาดอยู่แล้วค่ะนะและมักจะนะถ้าเป็นลูกจ้างก็มักจะเป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้านายคนถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็มักจะมีกิจการเยอะมีลูกน้องเยอะนั่นเองนะคะสิ่งหนึ่งต้องระวังอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวค่ะนะคะนี่ก็คือแค่ระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวด้านอื่นๆดีหมดเลยนะคะอ่ะนี่ก็คือสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะนะคะภาพรวมเป็นด้านบวกมากกว่าด้านลบค่ะนะคะวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปใครยังไม่เคยกด ซับสไครบ์ ก็อย่าลืมกดนะคะเพราะทุกๆเดือนค่ะดิฉันจะมีมาดูโหราศาสตร์นะคะสองครั้งค่ะไพ่ยิปซีและพลังตัวเลขค่ะใครชอบก็สามารถมาติดตามได้ค่ะนะคะสำหรับใครอยากดูโหราศาสตร์เป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่ออ่าดิฉันได้ตามใต้ใต้คลิปนี้นะคะก็คือติดต่อผ่านไลน์นั่นเองสำหรับใครที่ต้องการเรียนโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีและพลังตัวเลขค่ะดิฉันก็มีฟรีอีบุ๊กให้ด้วยนะคะโดยไพ่ยิปซีและนะพลังตัวเลขค่ะก็มีสอนเป็นคอร์สออนไลน์ซึ่งเพื่อนๆเรียนจบแล้วก็สามารถไปทำงานได้เลยค่ะก็คือทำงานผ่านออนไลน์แบบที่ดิฉันทำอยู่นะคะโดยคุณมีรายได้หลายช่องทางมากค่ะในยุคนี้ค่ะนอกจากทำงานผ่านออนไลน์คุณมีรายได้จากโฆษณาแล้วคุณยังมีรายได้จากการดูโหราศาสตร์หรือเป็นครูสอนก็ยังได้เลยค่ะอันนี้ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ